คุณกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ไหม หนังศีรษะแห้ง คัน เป็นขุย สะเก็ดเหมือนรังแค ใช้แชมพูอะไรก็ไม่หาย ถ้าคุณลองมาหมดแล้วและยังไม่ดีขึ้น นี่แหละครับ Thai-Bio Tonic ตัวช่วยที่คนเป็นสะเก็ดเงินบนหนังศีรษะหลายคนไว้วางใจ รวมสมุนไพรหลายชนิด ช่วยลดอาการคัน ลอก ขุยหนาๆ ที่เกิดจากสะเก็ดเงิน ซึมไว ไม่เหนียว ไม่มัน ไม่มีสเตียรอยด์ปลอดภัยใช้ได้ระยะยาว ช่วยฟื้นฟูหนังศีรษะให้กลับมาสมดุล เพื่อนๆ พี่ๆ หลายคนเนี่ยที่ลองใช้เนี่ยหลายคนบอกเลยนะครับว่าอาการคันเนี่ยลดลงตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยทันที รู้สึกเบาสบาย ผิวหนังไม่ลอก ไม่แห้ง ไม่แสบ แค่เปลี่ยนจากการใช้ยามาลองใช้ของที่ปลอดภัยกับร่างกาย แล้วคุณจะรู้ว่าสะเก็ดเงินบนหัวของคุณดูแลได้ โดยไม่ต้องใช้สเตียรอยด์สนใจ Thai-Bio Tonic พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดไปให้ครับ